สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายจันหอมไปได้เห็ดมาจ้ะ ไปได้เห็ดมา ได้เห็ดหลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยายจันหอมสิเทให้เบิ่ง ยายจันหอมก็สิมาเอาดินออกนะจ้ะ ตัดขามัน เอาดินออก มึงเนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทุกคนเนาะ เห็ด เห็ด พู้นนะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ยายจันหอมก็สิมาตัดขามันเนาะ พู้นนะ เห็นบ่จ้ะทุกคน เห็นบ่ มื้อนี้ยายจันหอมก็ได้อีปูมาเด้อพี่น้อง ได้อีปูมา 10 โตทุกคนนะ ได้ปูมา 10 โต ได้อีปูมา 10 โตพี่น้อง ยายจันหอมก็จะมาต้ม เอาไปแล้วพุ่น ไปมาแล้วแปะแปะพี่น้องเอ้ย แล้วบ่อยากอยู่กับหม่อง ยายจันหอมก็สิมาตัดขา อันนี้ แต่ก็ตัดมาแน่แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ตัดมาแน่แล้ว เอาปิ่นทองไปแล้ว เอาไป อยู่ในถุงเนาะ
De var veldig fine.
ยายจันหอมมาตัด
De var veldig fine.
Ja.
Aldri sett så store før. Aldri sett så stor.
พ่อใหญ่ลาวว่า อันมันนั่น ดอกมันงามหลาย ดอกงามอีหลีพี่น้อง แต่ว่ายายจันหอมบ่ได้เข้าป่าโดน บ่ได้ไปโดน จะไปแค่คราวเดียว เอาแค่ป่าเดียว บ่ได้เอาอัน บ่ได้ไปหลายป่าทุกคน ยายหอมก็มาตัดจั่งซี้ล่ะ ตัด คันแม่นนั่นกะลวกจักหน่อยนะพี่น้อง ลวกจักหน่อยแล้วก็ใส่อันช่องฟรีซเนาะ ลวกจักหน่อยใส่ช่องฟรีซไว้ เบิ่งเห็ดอันนี้ เห็ดเผิ้งพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้เกิด มันบ่ทันได้อันนั่น มันบ่ทันได้เกิด ทุกคน แต่ว่ามันดอกน้อยอยู่ อันนี้แม่นเห็ดขาว อันเห็ดไอ้ อยู่นี่เขาเอิ้นอันพริกซบเนาะจ้ะ บ้านเฮาเขาเอิ้นบัก อันเห็ดขาวติพี่น้อง ข้อยก็บ่เข้าใจว่าสิเอิ้นดอก นะ แต่ยังว่าหลายเด้ทุกคนมา อันนี้ก็กินบ่เบิด ผู้เดียวพี่น้อง ตาเราก็บ่ใครกินนำดอก แนวกินบ้านเฮาเนาะ แนวกินบ้านเฮาบ่ใคร แนวกินบ้านเฮาแนวมักตัวนี้ไปเก็บเห็ดพะนะ <laughs> แนวกินบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ยายจันหอมกะ มื้อนี้ยายจันหอมกะสิ กินปูเนาะจ้ะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดพู้นแหล้วพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดพู้นแหล้ว ให้พี่น้องเห็นยายจันหอมบ่ยายจันหอม ยายจันหอมนั่งนอกบ้านจ้าทุกคนยายจันหอมนั่งนอกบ้านอ้าวไปแล้วได้ปิ่นทองปิ่นใสไปแล้วอี ปูหยังเกาะเพิ่นเอิ้นปูอัน ขนมปังติพี่น้องเพิ่นเอิ้น ปูขนมปังว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ก็สิให้ตาเป็นผู้จัดการ ยายจันหอมบ่เฮ็ดดอกจ้ะยายจันหอม <laughs> ยายจันหอมย้านบาป พุ่นเด้เว้าไปบ่เข้าวัดจักเที่ยดอกทุกคน บัดอีกกระทาอุบเฮ็ดบ่นะ บ่เข้าวัดจักเที่ยแล้วว่าย้านบาป มีแต่ดอกใหญ่ๆทุกคนมีแต่ดอกงามๆนั่งอยู่นอกบ้าน นั่งนอกบ้าน มื้อนี้อากาศแดด แดดแดดทุกคนแดด อากาศแดดดี มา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 เฮ็ดเห็ดซอยยายจันหอมแหน่นี่ ยายจันหอมมาเฮ็ดเห็ดโอ้ยพุ่นกะละมังเลย เห็ดผึ้ง พุ่นกะละมัง ได้เห็ดผึ้ง ดอกบ่งามดอกพี่น้องดอกอูปูอีปี้อยู่ อูปูอยู่เหี่ยวๆขึ้นยายจันหอมนี่ล่ะ ยายจันหอมก็เฒ่าแล้วเนาะ ยายจันหอมเฒ่าแล้ว นี่นะพี่น้องเห็ดแหม อันนี้มันบ่ค่อยดีนะ เน่าแล้วสิ มีการเคาะ <laughs> มีการเคาะพร้อมกันเลยทุกคน ยายจันหอมก็สิเอาใส่กะละมังนี่เนาะ ในกะละมังนี่มันเหลือกะละมังแหมทุกคน มันเหลือกะละมัง ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ ได้แกงบักใหญ่พุ้นเด้นี่ แต่ว่าบ่กินมื้อนี้ดอกพี่น้อง ยายจันหอมก็สิแม่นคือสิกินมื้ออื่น ป๊าด ท่านั่งมันคือพี่น้อง มันคือยักษ์แท้ มันคือยักษ์ คืออันข้อยไปอันหาดนางรำ เอาหาดอันนั่นแท้ หาดชายงามแท้พี่น้อง ยักษ์ตัวนั้นแหม ยายจันหอมก็คืออันนั้นล่ะ คือยักษ์ นั่งเฮ็ดเห็ด <laughs> โอ้ย ได้หลายเติบอยู่ ได้หลายเติบ ได้หลายหลาย ได้สองกะละมังเลยทุกคน สองกะละมังเลย คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้า ฝากกดแชร์กดไลค์ให้หัวใจยายจันหอมแหน่เด้อจ้า